แม่กลับมาเจาะแล้วนะคะ ลิ้นตางูใครอยากเจาะมาค่ะ
อุ๊ยคุณแม่เก่งมากเลย
ใครเก่งลูกสาวเก่งหรือว่า คนโดนเจาะเก่งคุณแม่เก่ง เก่งกันทั้งคู่เนาะ
อ๋อน้องเขาเจาะสองอันเลย
ใช่เขาเจาะกับเรามาก่อนแล้ว
เก่งมาก <laughs>
ไม่เป็นไรลูกแม่ช่วยคิดลูก ดีนะเนี่ยมาตรงวันที่แม่เปิดร้าน ปิดไป8 วัน
วันเดียวก็มาเปิดเนาะ
เอา
<laughs> เอายัง
ยังไม่จบ
ไหนเป็นยังไงตางู
อ่า
เอาแล้วใช่ไหม โอเคจ้า <laughs> เอาเลย